แต่ฉันอะไม่เอาหมูไปจุ่มในแก้วอีกแล้วนะคะคุณ
คนนิสัยมักง่าย ยังไงไงก็มักง่าย คงเปลี่ยนไม่ได้ภายในเวลาไม่กี่อาทิตย์หรอก
โอ้ยลูกร้านนี้แหละเรายังไม่เคยมาหมูจุ่มแสนดีนั่งเลยค่ะลูก
สวัสดีค่ะลูกค้า รับเป็นชุดหมูหรือว่าชุดทะเลดีคะ
เอาชุดหมูแล้วกันค่ะแต่ขอแถมผักเยอะๆหน่อยนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะได้ แล้วน้ำล่ะคะรับเป็นน้ำอะไรดีคะ
โอ้ยยิ้มเอาน้ำอะไรลูก
น้ำเปล่าก็ได้ค่ะแม่
โอเคจ้ะเอาน้ำเปล่าขวดเล็ก1 ขวดค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ค่ะ ยิ้มดูร้านเนี้ยเขาใจดีแล้วเนี่ยสบายทำแบบเย็นๆสบายลูก
ค่ะแม่
เฮ้ยชุดหมูแพงกว่าที่อื่นอีกลูก
ค่ะแม่
ทะเลยิ้มอยากกินเลย
ได้แล้วค่ะ
จ้า โอ้ยไวดีนะคะเนี่ยร้านเนี้ยฉันจะเล่าอะไรให้ฟังวันก่อนอะฉันไปกินร้านหนึ่งนะบริการก็ช้าพนักงานก็พูดจาไม่เพราะวันหลังฉันไม่กินอีกแล้วร้านนั้นอะ
ค่ะ
โอ้ยผักก็เยอะค่ะ <laughs> ถูกใจมาก
ค่ะ ถ้ายังไงก็ทานให้อร่อยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็เรียกได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงถ้าอยากได้เพิ่มค่อยเรียกนะคะ
ค่ะ
นี่ลูกร้านเนี้ยดูท่าใจดีจุ่มแบบเย็นๆนะสบายเลยลูก
ค่ะแม่แต่วันนี้หนูขอจุบบ้างนะคะ
ได้สิลูกวันนี้แม่จะให้หนูจุ่มเต็มที่ไปเลย
ค่ะแม่
ดูน้ำซุปก่อนอ่ะหมูตังน้ำแข็งเลยลูก
น้ำแข็ง โอ้โอ้ใส่เยอะๆเลย
แม่เทหมูค่ะลูก
ตักน้ำแข็งได้แล้ว
จ้าลูก
นี่ค่ะแม่จ๋า
วันละโอเคค่ะ
เอาเส้นมั่ง
ใส่เลยค่ะลูก
หนูคนนะคะแม่
จ้า
โอ้น่ากินจังเลย
อ่ะ ไปละลูกชิ้นก็ได้นะ
แม่แต่เส้นมันแป๊บเดียวเองนะคะแม่
เดี๋ยวแม่ทำให้เป็นนะ เลยเอาเลยชิบชิบ
ชึบ แม่คะจุ่มเยอะๆเลยนะคะหนูหิวอยู่
ได้จ้ะลูกเดี๋ยวแม่จะทำเยอะๆไวๆเลยอะได้กล่องบ้าง
ก็แม่ไม่กินบ้างเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงแม่หรอกเดี๋ยวแม่จัดการได้หนูรีบกินก่อนเถอะลูก
ค่ะแม่ โอ้ชิ้นเบอร์เริ่มเทิ่ม
โอ้ยเต็มเต็มแก้ว
ลูกค้าคะทำไมลูกค้าเอาหมูลงไปจุ่มในแก้วน้ำแบบนั้นล่ะคะ
ก็สะดวกแบบนี้มันเร็วดี
แต่นี่มันแก้วน้ำนะคะ คุณไม่ควรเอาหมูลงไปจุ่มแบบนี้ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกค่ะฉันไปกินร้านไหนจุ่มแบบเนี้ยก็ไม่มีร้านไหนว่าฉันสักคำเลยแล้วอีกอย่างจะยืนคุยอีกนานไหมรบกวนฉันกินหมูจุ่มอยู่เนี่ย
แต่สิ่งที่คุณทำไม่ถูกนะคะ คุณไม่เห็นใจพนักงานต้องล้างแก้วบ้างเลยเหรอคะ
โอ๊ยทำไมต้องเห็นใจพวกพนักงานล้างของฮะ มันเป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้ว แล้วอย่างแก้วมันเลอะก็แค่ล้าง ไม่ได้แตกทั้งหน่อย
ใช่ค่ะ ถ้ามันเลอะจากการกินปกติทางร้านก็ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ แต่เนี่ยคุณจงใจเอาหมูลงไปจุ่มในแก้วน้ำแบบเนี้ยมันไม่ดีเลยนะคะ
สรุปจะให้กินต่อไหม ถ้าไม่กินต่อฉันไม่จ่ายเงินน่ะ
ได้ค่ะ งั้นเชิญลูกค้าทานต่อ แต่ขอความร่วมมือนะคะ อย่าเอาหมูลงไปจุ่มในแก้วน้ำอีก เดี๋ยวฉันเปลี่ยนแก้วให้
เชิญค่ะ ขอบใจ ไม่ให้จุ่มในแก้วใช่ไหม ยิ้ม เอาถังน้ำแข็งมาลูก
ค่ะแม่ นี่ค่ะแม่
อยู่ในถังนี่แหละไม่สนใจหรอก โอ้ย ใหญ่สะดวกดีออก จริงไหมลูก
ใช่ค่ะแม่ ยังไงเราก็จ่ายอยู่แล้ว
อุ้ยพูดถูกต้องมากลูกจุ่มต่อเลยไม่ต้องสนใจหรอกจ้ะ เดี๋ยวนี้หนูจุ่มเองกินเองเป็นแล้วเหรอลูก
หนูทำตามที่แม่สอนเลยค่ะ
อุ้ยเก่งมากจ้าลูก จุ่มต่อลูก แม่ขอกินเองละ ไม่จุ่มให้หนูละหนูจุ่มเป็นแล้วเก่งที่สุดลูกแม่น่ะ
อร่อย ของแม่มากไปหมดแล้ว
อุ้ยหมดแล้วลูก
สดน้ำหน่อย
กินไหมคะ
กินค่ะแม่
คิดเงินด้วยค่ะ เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด 249 บาทค่ะ
ฮะ หมูชุดแค่100 กว่าบาทเองรวมๆแล้วไม่ถึงหรอกคิดผิดปะเนี่ย
เฉพาะค่าอาหาร น้ำแข็งแล้วก็น้ำ ทั้งหมด 149 บาท ส่วนอีก 100 บาทเป็นค่าปรับค่ะ
ฮะทำไมฉันต้องเสียค่าปรับด้วยฉันทำอะไรผิดเหรอ
ก็เพราะว่าคุณเอาหมูไปจุ่มในแก้วน้ำแล้วก็ถังน้ำแข็งนี่ไงคะ
โอ้ยหาเงินง่ายกันไปหรือเปล่าคุณร้านที่ไหนเขาปรับกันอย่างนี้ไม่มีหรอก
มีสิคะ ก็ที่นี่ไงคะ แล้วทางร้านก็มีป้ายติดบอกอยู่ คุณไม่เห็นเหรอคะ
โอ้ยคุณติดป้ายเล็กขนาดนั้นใครจะไปเห็น
แต่ฉันก็เข้ามาเตือนคุณแล้วนะคะ แต่คุณก็ไม่ฟัง เพราะฉะนั้นทางร้านขอปรับค่ะ
ตั้ง100ฉันไม่จ่ายหรอกค่ะกินหมูจุ่มไม่เป็นชุดอ่ะ
ได้ค่ะ คุณจะไม่จ่ายก็ได้ แต่ฉันขอแจ้งความ คุณสองคนก็นั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ
จ่ายก็ได้เงินแค่100 เดียวถึงกับต้องแจ้งความกันเลยเหรอ นี่ไง
นี่เงินทอนค่ะ
ยิ้มเอาน้ำกลับไปด้วยลูกเราจ่ายเงินละ อะไรเนี่ย ไม่ไหวเลยร้านเนี้ยวันหลังไม่มาแล้วลูก
ค่ะแม่
อุ้ยไปลูกร้านเนี้ยไม่เห็นรีวิวเป็นห้องแอร์ด้วยสบาย มากันสองคนค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเช็คโต๊ะให้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูในร้านให้อีกที
ทำไมต้องเช็คด้วยอ่ะโต๊ะเต็มไม่เต็มก็พูดมาสิ
เดี๋ยวผมเข้าไปดูในร้านให้ก่อนนะครับ
เออเร็วๆล่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้า พอดีว่าวันนี้ร้านโต๊ะเต็มหมดแล้วค่ะ
เธอเองเหรอนี่แสดงว่าโดนไล่ออกจากร้านเดิมแล้วมาทำงานร้านนี้สิ
ไม่มีใครไล่ฉันออกได้หรอกค่ะ
ทำไมจะไล่ออกไม่ได้แล้วมาทำร้านนี้ได้ไงถ้าไม่โดนไล่ออกอะคะ
ก็เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ไงคะ ทั้งเวลาดีหมูจุ่ม แสนดีหมูจุ่ม แล้วก็ ร้านพงหมูจุ่มด้วย
อุ๊ยงั้นก็ดีเลยค่ะคุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะงั้นฉันเอาวันนี้หมูจุ่ม2ชุดเลยค่ะโต๊ะไหนว่างบ้างคะพาฉันกับลูกไปทานหน่อย
ไม่มี ไม่ว่าง
คุณคะแต่ฉันอะไม่เอาหมูไปจุ่มในแก้วอีกแล้วนะคะคุณ
คนนิสัยมักง่าย ยังไงไงก็มักง่าย คงเปลี่ยนไม่ได้ภายในเวลาไม่กี่อาทิตย์หรอก
เออไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนไปลูกไม่ต้องกินหรอกร้านเนี่ยปล่อยให้มันเจ๊งไปเลย ไปกลับ เป็นเจ้าของร้านเดียวกันน่ะ
จำไว้นะ เวลาที่เราไปทำงานหรือว่าทานอาหารที่ไหนอะ เราควรทำตามกฎของเขา แล้วก็มีมารยาทด้วย
ครับพี่ผมเข้าใจสิ่งที่พี่พูดแล้วครับ
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอะก็จะเป็นเหมือนสองแม่ลูกคู่นี้แหละ มีเงินซื้อของ แต่ก็ไม่มีร้านไหนเขาอยากขายของให้
ครับพี่งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
จ้ะ
นี่แม่ก็ทำเป็นลูก ไม่ต้องไปกินที่ร้านก็ได้ ทำกินเองก็ได้ลูกไม่ยากหรอก แค่ต้องล้างจานเพิ่มนิดหน่อยอ่ะลูกชิมก่อนนะ
ไม่เห็นจะอร่อยเลยค่ะแม่
ยิ้ม ไม่ว่าหนูต้องหัดรอบ้างแล้วล่ะไม่งั้นน่ะหนูจะไม่ได้กินหมูจุ่มที่แสนอร่อยของเขานะ
ได้ค่ะแม่
ยิ้มสิ่งที่แม่สอนให้ลูกทำอ่ะมันก็ไม่ถูกถึงเขาจะไม่มีกฎเราก็ไม่ควรทำอยู่ดีแม่ขอโทษนะลูกที่สอนลูกผิดๆอ่ะ
ค่ะแม่ วันหลังหนูจะไม่เอาแต่ใจ แล้วรออาหารให้มันเย็นก่อนค่อยกินค่ะแม่
จ้าลูกแต่ยังไงวันนี้ก็ ทนกินไปก่อนนะ แม่ยังไม่รู้เลยว่าร้านเขาอ่ะจะให้เราเข้าไปกินเมื่อไหร่เพราะเราก็ทำกับเขาไว้เยอะเลยลูก
ค่ะแม่
อ่ะกินไปก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> อร่อยไหมลูก
ไม่ค่อยอร่อยค่ะแม่
ทนกินไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่
มันไม่มีน้ำจิ้มเลย
เอาหมูให้ลูก ลูกชิ้นให้นะ